สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานนะคะไม่มีเวลาทำคลิปนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะมากินขนม กินขนมเสร็จน้องปีก็จะไปซักเสื้อผ้าค่ะทุกคน อืม ตอนนี้ทุกคนบ่ายสามกว่าแล้ว เติมพลังก่อนก่อนจะไปซักผ้านะคะทุกคน อร่อย ตอนเย็นรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกค่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปเอามะม่วงมากินด้วย เนี่ยน้องปี เวลาน้องปีกินเสร็จนะคะ น้องปีก็ฟิล์มไว้ ถ้าจะกินก็ออก นะคะทุกคน เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ คือเวลาเราหิวแล้วก็เอามากินนะคะทุกคน อร่อยนะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงเนาะ เติมพลังก่อน ก่อนจะไปซักผ้า อืม หั่นให้ดูจมูกนะคะทุกคน วันนี้ก็ครบ ยี่สิบสี่วันแล้วเนาะ อืม อืม มันก็จะมีจูจู แล้วก็แปมแปม นิดๆหน่อยๆ น้องปีจะบอกว่า มันจะเปรี้ยวแล้วก็หวานๆหน่อยๆนะคะ สวาย สวายก็คือมะม่วง อืม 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 คำนี้คำสุดท้ายแล้วก็ จะไปซักผ้าค่ะ ฟิล์มไว้นะคะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ทำอย่างนี้ก็ดีนะคะ เวลาเราหิว แล้วก็ออกมากินนะ ไม่ต้องไปยืนปอกทีละลูกนะ กรอบแล้วเย็นอร่อยด้วย เหงื่อแตกเลยค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เต้นนะคะ ทุกคนออกกำลังกาย เดี๋ยวคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ ไปซักผ้าก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย